ไม่ภายใน 10 ปียังไงก็ต้องกลับเป็นเจ้าสมุทรสาคร
คือว่าถ้าท่านส่งคนมาเอาคนที่รู้เรื่องเศรษฐกิจ นะฮะ ไม่ใช่เอาทีม
เปิดกว้างนิดนึงครับ เปิดกว้างนิดนึงก็ได้
ถอยรถเลยนะครับรถเรื่อยเลยนะครับ
ขอบคุณครับเปิดกว้างสวยกว่าพี่ข้างหลังตรงนั้นสวยกว่า
ฝากเบอร์ 3ครับขอเก็บเบอร์ 3นะครับ
ผู้สมัครสสเขตทั้ง3เขตเบอร์ 3นะครับกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ
สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับฝากด้วยนะครับ
29ด้วยนะครับ29ด้วยนะครับ
ฝากเบอร์ 3ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ตัวจริงๆนะ สวัสดีนะครับขายดีขายดีนะครับสวัสดีครับ
ฝากเบอร์ 3ด้วยนะครับฝากเบอร์ 3ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับเอ้าเจอกันอีกแล้วขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
อย่าลืมนะครับเบอร์ 3นะครับ
เอาอะไรอ่ะ
ไม่พัง ว่าที่นายกพ่อกลับบ้านนะพ่อกลับบ้าน
ต้องเลือกก่อนนะถึงได้เป็นไม่ได้เป็นนะ
เดี๋ยวพี่ ถอยไปถอยไป ว่าที่นายก ว่าที่นายก29 เบอร์ 3 29 เบอร์ 3 29 เบอร์ 3 29